สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน มีน้องๆคนไหนที่ถึงบ้านแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย สอนรับมงกุฎหรือ tiara นะคะ ที่เป็นเพชรสีฟ้าแบบนี้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย ไม่มีไม่ได้แล้ว เขาแจกเพียงแค่ 1,500 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้แจกของไปแล้วนะคะน้องๆในเป็นธีมแบบฮาโลวีนอะไรอย่างนี้นะคะ และครั้งนี้เขาเปลี่ยนเป็นธีมคริสต์มาสแล้วนะคะน้องๆ ซึ่งการเล่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องเอาตัวเองนะคะ หรือ tier ไอ้กล่องของขวัญเนี่ยไปถึง tier 54 ให้ได้ค่ะ และน้องๆนะคะจะต้องเล่นอยู่ใน map นี้เป็นเวลา 15 ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งสามารถ AFK ได้นะคะน้องๆไม่ติดนะคะ ซึ่งการเล่นเนี่ยก็คือเราเอากล่องสีเดียวกัน หรือกล่องที่มีหมายเลขเดียวกันน่ะไปติดกันนะคะ หรือเอาไป craft รวมกันเนี่ยน้องๆ มันก็จะเปลี่ยนตัวเลขให้สูงขึ้น เราก็เอาไป craft รวมกันจนกว่าเลขของเราเนี่ยจะไปถึงเลข 54 นะคะน้องๆ แนะนำนะคะว่าให้อัพอันแรกเยอะๆนะคะ มันจะได้อัพ tier ไปเรื่อยๆในการเริ่มต้น สมมติน้องๆอัพแค่ tier 1เนี่ยน้องๆก็จะเริ่มแค่กล่อง1นะคะ1บวก1มันก็จะไปเลข 2 2 2 เจอกันก็ไปเลข 3 อะไรแบบนี้นะคะน้องๆ มันไม่ใช่การบวกเลขนะคะ มันคือการที่เป็นแบบเลขเดียวกัน แล้วก็ขยับเวลขยับ tier ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าน้องๆจะ tier 54 แล้วก็ได้ของนะคะ